ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูลอยโอ้โห damage มาก เป็นยังไงบ้างครับ
น้ำตาจะไหล เป็นไง
อร่อยไหม
เมื่อคืนไปดูวิดีโอใหม่แล้วมันเป็นแบบเหมือนหมูแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วมันหมูมันเยอะๆเยอะๆอะ
อ๋อค่ะเป็นเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นแบบเด็กโรงเรียน
เราไม่อยากได้อะไรเลย ไม่อยากได้อะไรเลยอยากได้หมูอย่างเดียวหมูหมูหมูเยอะๆเยอะๆเลยอะทำให้หน่อย
หมูสับล้วนได้ค่ะ
ทำให้กินหน่อยนี่คือซื้อมาเผื่อคนออฟฟิศด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้กี่โลพี่หมู
ห้าโลพี่ให้คุณโค้ชทายว่าโลเท่าไหร่
หมูสับห้าโลโลเท่าไหร่ร้อยแปดสิบป่ะ
ไม่ใช่
ถูกหรือแพง
ถูกกว่า
ถูกกว่า
ร้อยห้าสิบ
ถูกกว่า
ถูกกว่า
บ้า
<laughs> จริงๆหมูสับมันมีหลายราคาพูดอย่างนี้ก่อนมันก็มีเนื้อผสมมันผสมเยอะน้อยก็แล้วแต่ราคาก็ต่างกันแต่เนี้ยพี่หมูซื้อมาในกิโลละ
ใช่ มี หนึ่งร้อย
โหราคาดี
ใช่
ห้าโลก็ห้าร้อยเฮ้ยราคาใช้ได้เอาพี่หมูโชว์หน่อยโอ้โห
อืม ว้าวนี่แหละดูดูกระชอนอุ้ย
เอ้ยโอเคโอเค เฮ้ยนี่แหละแต่นี่แหละเดินเนี่ยเหมือนในในเน็ตเลยเหมือนในเน็ตเลย
ไหนเหมือนไหม
เหมือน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  นี่บอกเลยนะในหัวตอนนี้นะนอกจากหมูก็คือใช้เท้าในสองอย่างที่เล็งไว้
ใช่ใช่เมื่อกี้ตอนตั้งหม้อน้องๆก็คือมาเลงใช้เท้าคนละอันสองอันแล้วนะ
กับเล้ง
กับเล้ง
ฮะมีเลี้ยงด้วยเหรอ
มีเล้งด้วย
มีเล้งด้วยค่ะคุณโค้ช
เฮ้ย
นอกเหนือจากหมูสับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่เรามาวันนี้แล้วในหม้อเรามีเล้งอีก
เฮ้ยนี่โอ้ย เอามาโอ้โห
ว้าว
คุณโค้ชจะทำยังไงต่อเอาปรุง
เล็กแห้ง ยำไม่ถั่วกินแห้งชามน้ำชามเนี่ย
เออเออจะได้กินหลากหลาย
เออแห้งชามน้ำชาม
แล้ววันนี้เรามีหลายเส้นด้วยที่เอามาวันนี้มีเส้นเล็กเส้นมีเส้นบะหมี่เส้นบะหมี่กึ่ง
เอามาพี่หมูยำเลยนี่มะนาวสดปะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอายำเลยเปรี้ยว
อืม
หวานหน่อยน้ำปลา พริก
ไม่ถั่วเนาะ
ไม่ถั่ว
ว้าวโว้พี่โค้ดกินเผ็ด
กระเทียมเจียวเจียวเอง
อันนี้กระเทียมเจียวพี่หมูก็เจียวเองนะว้าว อุ้ยหอมมากพอใส่กระเทียมเจียวอะ
อ่ะพี่หมู เอาอีกช้อนหนึ่ง
โอ้
เหมือนได้เหมือนที่ดูเมื่อคืนเลยเหมือนที่ดูเมื่อคืนเลย
ลองชิมดูค่ะ
อร่อยยัง
อุ้ยมือสั่น ถูกต้องไหม
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ชามต่อไปดีกว่าระหว่างที่พี่รอพี่โค้ดกินพี่หมูเมื่อกี้บอกไปว่าเรามีเล้งอยู่
ใช่
พี่หมูตักเล้งใส่ถ้วยให้หน่อย
เออ
แล้วก็ขอใช้เท้าด้วยครับ
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ว้าวนี่พี่โค้ดดูเล้ง
โอ้
นี่แหละอุ้ยเปื่อยแน่นอน I love I love ว้าวอ่ะพี่โค้ดก่อนเลย
เปื่อยเปื่อย
ขอชิมหน่อยได้ไหมล่ะ
อร่อย
เป็นไงน้ำซุป อุ้ยเปื่อยมากพี่หมูเล้งอ่ะ
เฮ้ย
เปื่อยจริงๆ
โอ้โหอย่างนี้แบบคือแบบ
ร่อนอ่ะ
เล้งนี่ซื้อมาเยอะไหมพี่หมู
ห้าโล
โลเท่าไหร่
โลละหกสิบ
ฮะ
หกสิบบาทเนี่ยแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะผมว่า
โอ้โห
อันนี้แหละ
ตายแล้วอ่ะ
อร่อย
โอ้ ทำไมกินทุกวันเลยได้ไหม
อืมนี่โหหวานฉ่ำ
อร่อยมากเลยอ่ะโอเคเรามีหมูสับโลละร้อยกระดูกหกสิบ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็เส้นทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่พี่หมู
เส้นอ่ะโลละโลละสามสิบ
ตกไปที่เท่าไหร่อ่ะทั้งหมดเนี่ย
พันห้าค่ะคุณโค้ด
โอ้คิดว่ากินได้กี่คน
โอ้เยอะเป็นน้อง
เยอะ
เอางี้อันนี้คือหนึ่งชามนะ
สบาย
ค่ะ
อืม
ขออีกชามนึง
ค่ะ
ขอเป็นเส้นหมูยังเลยอ่ะ
บะหมี่
เอาเส้นรวมได้ไหม
ว้า
ได้
เอาหมดเลย
ว่าแล
ได้ได้
้ว
อย่างไรจิ๊ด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 แล้วทำยำน้ำหมูสับลอยๆ
ได้ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาเลยพี่หมู
ลงไปเลยอุ้ยน่ากินมาก
อันนี้จะเหมือนในเน็ตของแท้ทำอะไรอ่ะนี้
ยำน้ำ
ถ้าทำแบบนี้อร่อยแล้วเขาคือนี่คือคนที่เข้าใจโลกนี้
เออ
ไม่รู้ทำไมต้องยำแบบนี้อร่อยกว่า
ว้า
เอาคนหน่อยคนหน่อยคนหน่อย
ว โอ้โห damage มาก damage มากไป
อืม โอ
โว้
ย อ้าวโอ้ยตายแล้ว
โอ้ยดูดิดูเส้น
อร่อยยัง โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับ
น้ำตาจะไหล
<laughs> ทั้งหมดนี้เราใช้ไปเท่าไหร่นะพี่หมู
พันห้า
พันห้า
เออราคาดีมาก
จริงๆผมเบิกสองพัน
อมเงินเหรอด้วย
ไม่ใช่อีกห้าร้อยผมมีลูกชิ้นมาเพิ่มเพราะผมอยากกินลูกชิ้น
เอ๊ะมีลูกชิ้นด้วยเหรออ่ะของพี่ไม่มีอ่ะ
นอกจากลูกชิ้นก็ยังมีอันนี้เขาเรียกอะไรนะคือกล้วย
มันกล้วยเอาไหมคะ
เพิ่มเหรอ
แปดแปดแปดชิ้นแปดชิ้นลูกให้หน่อย
เพิ่ม
ไอ้ไอ้กั๊ก
ไม่ พอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะสิ่งแรกที่คิดถึงคือหมูสับใช่ไหม
เออ
<laughs> แล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยมันถึงจะครบสูตร
ถ้าถูกเลยนะแม่งถือกล้วยล้วนๆกับหมูยอ
ใช่ลองดู
โอ้ ย
นี่เพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีกห้าร้อยบาทจะได้ครบเซต
ดีใจ
สองพัน กลมๆนี่นี่ค่อยค่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำขึ้นมาหน่อยพี่หมูทำให้ผมถ้วยหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
มอสเอาอะไรมอสลองสั่งก่อนที่มอสอยากกิน
ผมอยากกินบะหมี่กึ่งแห้งเอาทุกอย่างเลยครับ
ของพี่นี่คือจานที่สองเดี๋ยวรับจานหน่อยของมอสจานที่สาม
ผมจานที่สามนั่นแหละครับใส่ไปเลย
อืม
นั่นแหละครับคนเลยว้าวถูกต้องนั่นละ อืมโคดูหน้าตา
อืม
อุ้ยและเส้นพี่หมูลวกดีมากกรึบแน่นอน
ระวังร้อนนะ
อืม
เป็นไง
อร่อยไหม <laughs> เราจับผิด
เป็นต้มยำที่ถูกต้องต้มยำแบบหอมมะนาวเปรี้ยวหวานกำลังดี
ถูกต้องทุกอย่าง ไม่มีอะไรเถียงชามนี้
ใช่อุ้ยพี่หมูอร่อยมาก
เดี๋ยวมานับจำนวนชามดีกว่าว่าได้กี่ชามแล้วก็ดูด้วยอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสับลอยๆแบบนี้
ทุกคนจะเป็นยังไง
เขากินแนวไหนกัน
มาลูกค้า
มา
เอาเส้นบะหมี่กึ่งที่เขายังไม่ได้ซื้อเราเส้นเล็ก เอาเป็นแห้งค่ะเผ็ดแซ่บ
ต่อได้เลย ใจเย็นนะครับแม่ค้ามีคนเดียว
หนูเอาเส้นบะหมี่ค่ะ มันต้องล้างน้ำก่อนนะเปล่า นี่นี่สอนและสอนลูก
เอารสจัดเปล่า
สอนแม่ค้า
แม่ค้ามือใหม่
ล้างน้ำก่อน เส้นเล็กจ้า พอจ้าถั่วงอกใส่ยังอ่ะ
เอาเยอะไหม
หนึ่งไร่อ่ะ
ทั้งอันเนี่ย
หนึ่งกรัมเออพอ
ไปใส่ไป ไปเลย ว้าว
ขอบคุณค่ะพี่หมูเคยขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอคะ
ใช่
เคยขายอะไรบ้าง
เชื่อมั่นในฝีมือ
เชื่อมั่นอยู่แล้ว น่ากินมาก
หนูดูน้ำก็ถูกต้องแล้วอ่ะ อุ้ยน่ากินมากดูดิ
ก็กินเส้นเล็ก เอาหมูสับเยอะๆ ลูกชิ้นเยอะๆ แต่ธรรมดาเฮ้ยน่ากินมาก
ขอฟักได้ปะ
เรียกอะไรนะ
ใช้เท้า
ใช้เท้า
พี่หมูขอใช้เท้าเอาไม่เยอะอ่ะ
เยอะมากนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ร้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ชามใคร
อ๋อ ไป
ไปไปไป
ไปจ้า
ใส่ทุกอย่างเลยแล้วก็ขอหัวไชเท้า
พี่หมูอร่อยมาก ขอเพิ่มหมู
เหมือนแบบถ้ามีสิบมือได้พี่หมูทำแล้วอะ
ใช่หนูขอแบบเปรี้ยว
เอาแบบหมูสับครึ่งโลพี่หมู
เส้นหมี่ครับ
มามา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
พี่หมูเป็นทุกอย่างแล้วนะ
มามาเป็นไงมามาชอบทานก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอ
ชอบมากเลย
แล้วชอบทำไหม
แต่ต้มยำไม่ค่อยชอบทำแล้วเพราะว่าเพราะว่ารู้เลยว่าต้มยำนี่เครื่องเยอะมาก
เออใช่ นี่ครับมามาร้อนนะ หน้าตาดูดีใช้ได้ไหม
ดูดีมากเลยสงสัยม้าตกรุ่นแล้วนะเนี่ยโอ้โหพี่หมูน่ากินมากเลย โอ้โหรสสดชื่น มีความเปรี้ยว คือรสสดชื่นอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
พอแล้วพอแล้วไม่ได้ถ่ายเกษียณสำราญมาออกได้เลยครับ
จะไปกองเกษียณสำราญกันนะ ข้าวเม็ดหนึ่งก็ไม่ให้กินแล้ว
ล้อเล่น ตอนนี้ทุกอย่างเป็นที่วุ่นวายมากพี่โค้ด
เอออยากให้อุปกรณ์แต่ละคนที่มานี่คือ advance ขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ก็คือถ้วยเราไม่พอแล้วก็ถ้วยที่เอามาขายก็ไม่พอ
ถ้วยที่ขายก็ขายจนหมด
ขายไม่พอก็เลยต้องไปหาภาชนะมาใส่เอง
กี่ชามแล้ว
ตอนนี้ถ้านำนับจากจำนวนตาเนื้อสามสิบบวกบวก
เยอะกว่านั้นพี่ว่าไปประมาณเอาเป็นว่าหมดเนี้ยพี่ว่าประมาณห้าหกสิบชาม
ใช่คุ้มนะเพราะว่านี่คือหลังๆมาเราปล่อยให้น้องตักเองนะ
โอ้คุ้มมากเลยอ่ะอยากทำอันนี้ไปเรื่อยๆอ่ะช่วยกันเชียร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับอยากทำไปเรื่อยๆแล้วถ้าทำพวกคุณก็จะมีของกินไปเรื่อยๆ
ใช่
เขาน่ากินอะไรดี
แล้วก็ให้คนที่อยู่ในนี้ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับนอกจากคนดูทางบ้าน
อะไรนะ
ให้น้องๆในออฟฟิศช่วยกันแชร์ด้วย
อ๋อที่กับเราต้องให้คนบริษัทช่วยแชร์งาน
เราเพิ่ม engage งานให้กันเองก่อน <laughs> แล้วพี่หมูถึงจะแบบมีกำลังใจในการทำเมนูอื่น
ไปกดไลค์กันให้คน
ใช่ใช่
แล้วใครอยากอยากเมนูไหนลองยิง ad มาให้ผมดูยิงให้ตรงกลางใบเดี๋ยวผมจะมาทำ
หรือแท็ก at kodey รอดูเมนูหน้า
รอดู
ว่าจะเป็นอะไร
รอดูเอ้าไป
ทุกคนบ๊ายบายนะจ้า
อร่อยอ่ะบ๊ายบายอร่อยอ่ะ